ขนลุกแพท ณปภาเล่าเคยดูดวงกับหมอคนนั้นเตือนนาฟหลังไหว้ผีไหว้ของสด กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันสนั่นโซเชียลกับแฮชแท็กทำไมดูเป็นคนดีจังซึ่งหนึ่งในคนดังที่เคยดูดวงกับหมอดูคนนี้ก็คือนาฟฉัฐนันท์หลานสาวแพท ณปภาโดยเธอเล่าว่าชอบดูดวงใครว่าที่ไหนแม่นก็ไปพี่แพทไปที่นี่หนึ่งครั้งหมอดูบอกว่าดูให้พี่แพทไม่ได้ต้องเอาดินที่บ้านไปให้หมอดูถึงดูได้เขาให้หวยมาถูกหนึ่งงวดแบบแม่นเลยและก็บอกถูกว่ามีต้นไม้อายุ100 ปีในบ้านและเขารู้เรื่องพี่สบายเจ้าที่ที่ออฟฟิศเก่าซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นผู้หญิงผมยาว ด้านแพท ณปภาเองก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองว่า พิธีอะไรที่เริ่มมีราคาเริ่มมีอะไรที่ต้องทำผิดแปลกไปแพทจะไม่ทำอย่างเช่นให้กินแซลมอนโอเคกินได้ แต่ถ้าต้องให้ไปกินอะไรที่ดิบกว่านั้นก็จะหยุดมันไม่ใช่ทางของเราแล้วมันคนละจริตกันอย่างจุดประสงค์ที่แพทไปดูดวงพื้นดวงปกติเผื่อเขาจะรู้และเตือนในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเราจะได้ระวังตัว แพทไม่ได้ไปแบบมีจุดประสงค์ไปถามว่าหนูจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไหมแพทเลยอาจจะไม่ได้ต้องทำพิธีหรือไปรับของอะไรมาพอเป็นการดูดวงปกติเขาก็แค่แนะนำว่าเวลามาดูให้แพทเอาดินที่บ้านไปด้วยเพื่อจะได้สื่อทำนายได้ตรงจุดแต่แพทรู้สึกว่าคงไม่ต้องมั้งเลยไม่ได้พกไปเราไม่เคยทำแบบนี้ไม่เอาไปดีกว่าสิ่งที่เขาแนะนำมาแล้วแพททำคือการเอาไฟสีแดงไปตั้งไว้ใต้ต้นไทรที่บ้านแต่หลังๆแพทไปเอาออกเพราะมองไปแล้วรู้สึกว่ามองไปแล้วแพทหลอนเองต้นไทรมันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วเขาบอกเอาทำเพื่อเสริมเขาบอกพลังมันอยู่ตรงนั้น ของนาแพทเองไม่รู้นะว่าเขาได้อะไรขออะไรด้วยจริตตัวเองไม่ไปไหนตอนเย็นนอนเร็วเวลามานัดเย็นๆแพทก็ปฏิเสธไปเลยแพทก็เลยจะได้ดูดวงช่วงกลางวันของนาบหลังๆเริ่มนัดเป็นช่วงมืดๆนัดตอนฟ้ามืดๆถึงจะได้เลิกดูดวงมีการให้ไหว้ผีแพทไม่เคยไหว้ผีก็แล้วแต่ไหว้ของสดนาบไหว้นาบทำเพราะว่าสิ่งที่นางทำแพททักนี่มันไหว้ผีไหมนาบเอาดีๆการไหว้ของสดทางสามแพร่งหรือกระทงแพทจะบอกว่าแพทก็เคยทำนะแต่แพทรู้สึกว่าถ้าทุกวันนี้เราเลี้ยงเขาไว้ตลอดเขาจะไปจากตรงนั้นไหมอันนี้ไอเดียแพทนะคือการตั้งกระทงอย่างนี้มันคือการเล่นผีเลี้ยงผีแล้วแพทจะเลี้ยงเขาไว้ทำไมให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะเราก็เลือกที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลดีกว่าที่จะไปตั้งกระทงไหมมันก็เป็นวิธีคิดที่ของใครของมันจริงๆซึ่งนาฟมาไหวตัวตอนที่แพทบอกว่าเราไม่เคยเดินทางสายนี้นะนาฟทำไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเคยขอพี่สบายได้แต่พอทำตามที่อาจารย์บอกขอไม่ได้ขอไม่ได้เลยขนลุกเลยนาฟเลยหยุดทำ